สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง War of the Eternal วันนี้ครับผมก็มีข่าวสารวงการทหารต่างประเทศมานำเสนอเช่นเคยนะครับ โดยข่าววันนี้ครับเป็นข่าวมาจากสำนักข่าวสปุตนิกนะครับ ก็ได้รายงานว่าสหรัฐเนี่ยอาจจะมีคำสั่งให้ปิดสถานทูตในอิรัก เพื่ออาจจะเป็นการปูทางสำหรับการโจมตีอิหร่าน โดยเว็บไซต์ Axios นะครับได้รายงานเมื่อวันพุธที่ผ่านมา โดยอ้างแหล่งข่าวที่ไม่เปิดเผยชื่อ 2 แห่ง โดยก่อนหน้านี้ครับเจ้าหน้าที่สหรัฐเนี่ยกล่าวว่าพวกเขาเนี่ยรู้สึกเป็นกังวลว่าอาจจะมีกองกำลังนะครับที่อิหร่านเนี่ยสนับสนุน อาจจะทำการโจมตีกองกำลังของสหรัฐนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งในอิรักหรือว่าอัฟกานิสถาน ซึ่งพวกเขานะครับกังวลว่าเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นนี้นะครับอาจจะเกิดขึ้นก่อนวันครบรอบ จากการที่สหรัฐนะครับไปลอบสังหารนายพลกัสเซนสุไลมานีของอิหร่าน สหรัฐเลยกังวลว่าอาจจะมีการแก้แค้น เพราะว่าจะครบรอบในวันที่ 3 มกราคมนี้ โดยรายงานนะครับระบุว่าอาจจะมีการพิจารณาเกิดขึ้น หลังจากที่ไม่กี่วันที่ผ่านมาครับ มีจรวด 3 ลูกถูกยิงเข้าไปในเขตกรีนโซน ซึ่งเป็นเขตปลอดอาวุธนะครับ แล้วก็เป็นที่ตั้งของสถานทูตหลายประเทศ และเป้าหมายคาดว่าจะเป็นสถานทูตของสหรัฐ และนายไมค์พอมเพโอก็ได้ออกมากล่าวนะครับว่ากองกำลังที่ทำการโจมตีเขตกรีนโซน โดยเล็งเป้าไปที่สถานทูตของสหรัฐนะครับก็คือกองกำลังที่อิหร่านเนี่ยให้การสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง ขณะที่เตหะรานนะครับก็ออกมาปฏิเสธว่าไม่ใช่แน่นอนนะครับเพราะว่าสถานทูตตรงนั้นนะครับก็ไม่ได้มีแค่ของสหรัฐประเทศเดียว ก็มีของหลายประเทศรวมถึงของอิหร่านด้วย จากการโจมตีครั้งนั้นครับก็ส่งผลนะครับให้รถยนต์และก็พื้นที่บางส่วนเนี่ยได้รับผลกระทบอย่างมาก โดยก่อนหน้านี้นะครับสหรัฐเนี่ยได้ถอนทหารรวมถึงนักการทูตบางส่วนออกจากประเทศอิรักนะครับเพื่อลดความเสี่ยงที่อาจจะมีการโจมตีเกิดขึ้นจากฝ่ายของอิหร่าน โดยการโจมตีด้วยจรวดครั้งล่าสุดนี้นะครับเกิดขึ้นท่ามกลางความตึงเครียดที่เพิ่มสูงขึ้น เนื่องจากรายงานของสื่อนะครับชี้ให้เห็นว่าการโจมตีทางทหารที่เป็นไปได้ของอิหร่าน อาจเกิดขึ้นในช่วงสุดท้ายนะครับของการดำรงตำแหน่งของนายทรัมป์แล้วก็เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับก็มีข่าวว่าสหรัฐเนี่ยได้ส่งเรือรบนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งเรือดำน้ำนะครับที่ติดโทมาฮอคมุ่งหน้าเข้าสู่ช่องแคบฮอร์มุสแล้ว อาจจะไม่ได้ว่าอาจจะขนมาแค่ขู่ หรืออาจจะมีปฏิบัติการที่อาจจะแอบแฝงอยู่ก็ได้ เรื่องนี้เราก็ไม่สามารถพูดได้เต็มปากเต็มคำก็ต้องให้สถานการณ์นะครับเป็นตัวชี้ให้เห็นว่าในอนาคตนะครับจะเกิดอะไรขึ้นแล้วก็เราก็คอยติดตามกันต่อไป นี่ก็เป็นข่าวสั้นๆมานำเสนอนะครับว่ามีโอกาสนะครับที่อาจจะเกิดการปะทะกันระหว่างสหรัฐและก็อิหร่านเกิดขึ้น เนื่องจากสถานการณ์หลายๆอย่างนะครับบีบบังคับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งการโจมตีสถานทูตรวมไปถึงจะใกล้ครบรอบนะครับวันที่ สหรัฐเนี่ยลอบสังหารนายพลกาเซมสุไลมานีของอิหร่าน อาจจะมีการแก้แค้นเกิดขึ้นก็ได้ หากท่านผู้ชมเนี่ยมีความเห็นเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปได้เลย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ